สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ deaw channel ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมมีเคล็ดลับดีๆครับผมจะมาบอกท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับผมในการที่เราจะใช้ดินแต่ละอย่างครับผม มันมี ดินแบบไหนมั่งครับผมที่เราจะควรใช้และก็ดินแบบไหนที่ไม่ควรใช้ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันครับผม ครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ ผมว่าในการที่เราจะใช้ดิน ที่จะเอามากรอกถุงเป็นเอาไว้สำหรับ ชำถุงแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ก็คือจะเป็นดินประเภทไหนโดยปกติโดยส่วนมากครับท่านผู้ชมที่ผมใช้อยู่ประจำเลยครับผมก็คือจะเป็นของดินทาม ดินทามตัวนี้ครับผมมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าดินร่วนร่วนปนเหนียวนะครับท่านผู้ชมก็คือที่อยู่ใน ตาม ลำน้ำนะครับเขาเรียกว่าเป็นดินทามท่านผู้ชม ก็คือเวลาเขาแห้งมาเนี่ยครับผมมันจะร่วน ร่วนซุยมากครับ แต่ถ้าเวลาเขาโดนน้ำมาเมื่อไหร่ครับผมนะ เราจะกำแบบนี้ มันจะติดกันเป็นก้อนเขาเรียกว่าดินทาม และหลายพื้นที่ครับ หลายๆท่านอาจจะไม่มีของดินทาม ส่วนมากจะครับผมจะเป็นของดินด้วน ดินเหนียว ดินทรายครับ ถ้าให้เราเลือกครับผมแนะนำให้เลือกเป็นดินด้วนครับผมจะเหมาะกว่า เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าดินด้วนครับผมมันจะทำให้ครับผมรากของ ยางที่เขาแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยครับผมนะมันจะเกาะได้ดีกว่า แล้วก็การอุ้มน้ำครับผมจะดีกว่าพวกดินเหนียว ดินทราย นะฮะหรือว่าดินลูกรัง ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ขอให้ใช้เป็นดินร่วน ถ้าดินร่วนไม่ได้จริงๆครับผมก็ขอให้เป็นดินร่วนปนเหนียวสำหรับดินที่ผม แนะนำท่านผู้ชมไปเมื่อกี้ครับผม ก็คือที่เราจะเอามากรอกดินไว้ชำเป็นยางชำถุงแบบนี้ครับผม หลายๆท่านครับผมสอบถามเข้ามาอย่างที่ผมเกริ่นไปเนี่ยผมว่าเราต้องใช้ส่วนผสมอะไรไหมครับผมต้องมีแกลบต้องมีปุ๋ยคอกมีอะไรไหมตัวนี้ไม่ต้องนะครับท่านผู้ชมคือ ให้เราใช้ดินเปล่าๆนะครับดินเปล่าๆแค่ครับผมแค่นั้นเองมากรอกถุงไว้ แบบนี้ แค่นั้นเองไม่ต้องไปผสมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งในการหลายท่านครับผมอาจจะ อยากจะผสมปุ๋ยคอกครับถ้าปุ๋ยคอกครับผมเวลารากเขาเกิด แตกขึ้นมาครับผมนะครับหรือว่ารากเขาเดินขึ้นมาแล้วครับผมถ้าสมมติเราเอา ปุ๋ยคอกเข้ามาใส่เนี่ยครับผมมันจะทำให้รากของเขาร้อนร้อนแล้วก็จะเน่าไป แล้วก็ส่วนประกอบตัวอื่นครับผมอันนี้ไม่แนะนำเลยครับผมที่ผมทำอยู่ทุกปีทุกปีเนี่ยครับผมก็คือส่วนมากจะเป็นของ ดินด้วนนะครับหรือว่าดินทามครับผมแค่นั้นเอง ขนาดของถุงที่เราจะใช้เนี่ยนี่ขนาดที่ผมใช้ครับผมจะเป็นของขนาด2คูณ14ที่เขานิยมใช้กันที่ว่า2คูณ14เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งครับผมมันจะประหยัดดิน ผมแนะนำให้เลือกใช้ครับผมจะเป็น2คูณ14หรือว่า3คูณ14ครับผมอันนี้จะเหมาะแล้วนะครับในการที่เราจะกรอกดินใส่ถุงตัวนี้นะครับ เราควรจะทำเป็นตะแกรง แบบนี้ครับ อันนี้ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรก็มีครับผมบอกว่าตะแกรง ดักไก่กรงไก่ไอ้ตัวนี้นะครับผมก็คือขนาดประมาณ1นิ้ว1นิ้วก้อยตัวนี้ครับผมในตัวนี้วิธีการกรอกครับผมก็แบบนี้ครับ นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปแบบนี้ เราตักขึ้นไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เราใส่ไปประมาณครึ่งถุงครับ พอใส่ครึ่งถุงปุ๊บให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้ครับ ผมสะบัดนะครับ นะครับ สะบัดแบบนี้ ดินที่อยู่ข้างในครับ เขาจะลงมา อัดแน่นตรงก้นถุงตรงนี้ครับ ผมจะทำให้เวลาเราเอาไปตั้งเรียงครับ ผมมันจะตั้งได้ง่ายแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็มาเติมดินต่อไปครับ เวลาเราหลังจากที่เราเติมดินไปเรื่อยครับผมท่านผู้ชมเราก็กระทุ้งบ่อยๆนะครับ ก็คือนี่ครับจับถุงยกขึ้นมาบ่อยๆแบบนี้ ก็เพื่อว่าให้ดินมันจะได้แน่นนะครับ ข้างในแบบนี้ แต่อย่าไปกระทุ้งแรงนะครับ ถ้าทุ้งแรงปุ๊บนะครับ ผมบางทีมันจะแตกตรงนี้ เนี่ยแบบนี้ครับโอเคเห็นไหมครับ แน่นเปี้ย เนี่ยเวลาเรารดน้ำไปเอาต้นยางเสียบไปครับ ผมโอเค ยังไง ดินข้างในก็ไม่หัก เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมดูอีกสักรอบหนึ่งครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ พอสามปุ๊บนะครับสะบัด นี่ ตกข้างล่างจะแน่นเปี้ย นี่ครับได้แล้วหนึ่งถุง โอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆครับผมที่ผมเอามาแชร์มาบอกต่อกับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมที่ผมแนะนำไปครับลองเอาไปปรับใช้กันดูครับผมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ